สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com นะครับ วันนี้เราจะไปทำกำไรระยะสั้น เดี๋ยววันนี้เราไป ดู AC กันนะครับ เป็นตลาด OTC นะครับ มาดูกันเลย วันนี้ตรงกับวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2565 นะครับ ตอนนี้ตี 4:47 นาทีนะครับตี 4:47 นาที มาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูเทรนเช็คเทรนก่อนนะครับ ดูพฤติกรรมที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า เวลามันขึ้นนะครับ ขึ้น 1-2 รอบ นะครับ ต่อเนื่องนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ขึ้นสูงแล้วจะลงนะครับ สูงแล้วจะลงเห็นไหมครับเวลามันขึ้นสูงแล้วมันก็จะลง มันอยู่ไม่นานนะครับดังนั้นก็จังหวะไหนสูงๆเราก็จะ sell นะครับ เห็นไหมครับเวลามันขึ้นต่อเนื่อง 2-3 รอบก็มีนะครับบางช่วงนะอันนี้พฤติกรรมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ลงขึ้นสูงเป็นลักษณะของจระเข้อ้าปากนะครับจระเข้อ้าปากนะพร้อมกับจุดพิฆาตบังเกิดนะครับจุดพิฆาตบังเกิดเมื่อไหร่นะครับเราก็ order sell นะครับในส่วนของจระเข้อ้าปากนะครับ จะเกิดเป็นหยักๆขึ้นมานะครับมาดูกัน มันลงต่อเนื่อง นะ สังเกตดูครับตอนนี้ โอกาสที่จะลงมีไหมครับขึ้นสูงๆนะครับมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับตอนนี้มันอยู่กึ่งกลางนะครับตอนนี้ปล่อยมันขึ้นไปก่อนนะครับ ปล่อยมันขึ้นไปก่อนนะครับโอกาส นะที่มันจะลงนะครับมีแล้วครับเพราะมันขึ้นมาแล้วครับเกิดปรากฏการณ์จระเข้อ้าปากเกิดพาราโบลิกซ่านะครับจุดพิฆาตเริ่มบังเกิดนะครับดังนั้นหาจังหวะ sell สูงๆได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอ้าวลงไปซะแล้ว ไม่ทันแล้วครับ สูงๆเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็ sell นะครับทันนะ เห็นไหม จุดพิฆาตบังเกิดเมื่อไหร่นะครับ โอกาสที่จะทำกำไรนั้นก็มีนะครับเดี๋ยวมันขึ้นสูงๆนะครับโอกาสที่มันจะดึงกระชากลงนั้นมีมากเลยทีเดียวนะครับขึ้นสูงๆกว่านี้แล้วก็ sell นะครับ เอาดูกันดูกันดูกัน มีโอกาสกระชากขึ้นนะครับ แล้วก็เราจังหวะไหนที่ เราได้สูงๆเราก็ sell นะเห็นไหมมันดึงลงโอ้ยนะมาดูกันดูกันต่อดูกันหน่อย นะครับดูกันรอบนี้มันจะดึง มันดึงกระชากขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะกระชากขึ้นนะครับดูซิรอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ <coughs> จังหวะที่มันกระชากขึ้นนะครับ ดูครับ กระชากขึ้นได้ก็กระชากลงได้เช่นเดียวกันมาดูกันรอบนี้ดู ยังมีเวลาครับยังมีเวลา ยังมีเวลายังมีเวลากระชากลงได้ก็กระชากขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับสรรพสิ่งในโลกนี้มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ต้องเข้าใจระบบธรรมชาตินะครับนะ เราอ่านกราฟ อ่านวิเคราะห์พฤติกรรมของมันนะครับแล้วก็เดินตามเทคนิคจระเข้อาปากและเครื่องบินทะยานฟ้านะครับ โอกาสที่มันจะกระชากมีนะครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเขาว่า เป๊ะๆโอเค นะครับ เห็นไหมครับ ก็ตามนั้นเลยนะ ต่อไปครับเกิดปรากฏการณ์จระเข้ยังต่ำอยู่ครับต้องขึ้นสูงๆกว่านี้แล้ว sell นะครับต้องขึ้นสูงๆขึ้นสูงๆแล้ว sell ครับ รอขึ้นไปก่อนนะยังขึ้นไม่สูง ปรากฏการณ์ปรากฏแล้วครับ ขาลงนะครับท่านนะ เน้น sell นะ ถ้าลักษณะแบบนี้นะสูงๆได้ sell นะครับมันขึ้นไม่นานนะฮะ รอจังหวะครับรอจังหวะเดี๋ยวปล่อยมันขึ้นไปก่อนครับปล่อยมันขึ้นไปก่อน หลอกล่อมันขึ้นไปก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นไปอยู่ครับเดี๋ยวมันจะล่อเราเดี๋ยวมันจะกระชากขึ้นนะครับกระชากขึ้นเมื่อไหร่เรา sell นะครับสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับท่านนะ สูงเท่าไหร่โอ้ยลงแล้ว พาราโบลิกซ่าเอ้ายังมีโอกาสครับสงครามยังไม่จบครับ รอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะให้ดีนะครับ รอจังหวะให้ดีแล้วจะมี Money ใช้ ขึ้นไป ขึ้นไปสิขึ้นไปสูงเท่าไหร่เรา sell นะครับปรากฏการณ์นะครับจระเข้อ้าปากนะครับแล้วก็กลุ่มพิฆาตบังเกิดนะครับกลุ่มพิฆาตบังเกิดอ้าวเราหาจังหวะเอานะครับประมาณตนเองนะครับนะประมาณตนเองนะ มันได้เท่านี้ก็โอ้นี่มันกระชากขึ้นมาแล้ว โอกาสที่มันจะกระชากลงมีไหมมีครับมีครับ แต่ว่าสงครามยังยาวครับสงครามยังยืดเยื้อครับท่านนะ เอาละครับนะถ้ามันไม่กระชากนะ ถ้ากระชากลงไม่เป็นไรแต่ถ้ากระชากขึ้นเนี่ย พลิกสถานการณ์ทันทีนะครับนะถ้าลักษณะแบบนี้โอกาสที่จะชนะนั้นพอมีนะครับ พอมี พอมีทำไมครับก็เพราะสงครามยังไม่จบไงก็ต้องพอมี <laughs> ที่ผมบอกนะนั่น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  เห็นไหม ภาวนานะอย่ากระชาก <laughs> เห็นไหมเวลามันขึ้นยาวนะท่านนะลงก็ลงยาวดังนั้นก็เอาเป็นว่าชนะไม่รอบนี้โอเค รอบที่2ผ่านไปโดยสวัสดิภาพนะท่านนะ <laughs> โอ้ขึ้นสูงๆแล้ว sell ต่อครับ ต้องรอดูจังหวะนะท่านนะรอดูจังหวะนะประมาทไม่ได้นะท่านนะ ท่านได้กำไรพอได้กำไรบ้างแล้วรอบ1รอบ2ก็พิจารณาอยู่เราเองเนาะ เนาะอันนี้มันเอามาดูรอบที่3ครับจะผ่านสถุยไหมเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วนะโมเมนตัม MACD ขึ้นมาแล้วเนี่ยอันตราย แต่ภาวนานะครับภาวนาให้มันกระชากลง เพราะโดยสุดที่ผ่านมามันกระชากลงนะครับนะ นะ ตอนนี้มันขึ้น มันลงไปสองรอบหรือ3รอบนะครับอ้าวถึงรอบขึ้นแล้วนั่น กระชากลงทันไหมกระชากลงทันไหม เวลากระชากกระชากยาวนะครับ นิดเดียวนิดเดียวโอ้ยนิดเดียวโอ้ยนิดเดียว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 ลงทันไหมลงทันไหมอีกนิดเดียวอุ้ยนิดเดียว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 ไอ้จ้า โอ้ยถ้าใครได้สูงสูงนะชนะขาดนะครับ นะท่านประมาณตนเองนะท่านนะประมาณตนเองนะผม ช่วยอะไรไม่ได้นะไอ้เรื่องการประมาณงบประมาณของท่านเนี่ย <laughs> นะเอ้า เจอปรากฏการณ์จระเข้อ้าปากนะครับท่านนะขึ้นสูงๆแล้ว sell นะท่านนะโอ้โหขึ้นสูงๆเนี่ยปรากฏการณ์ปรากฏนะครับมันมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะลงนะเอาแต่เราก็ต้อง นะยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะท่านนะเรื่องพวกนี้มัน นะบนความเสี่ยงนะ ความเสี่ยงความเสี่ยงนะครับมัน นะต้องยอมรับความเสี่ยงเท่านั้นให้ได้นะครับอยู่ที่ไหนก็เสี่ยงนะครับในบ้านก็เสี่ยงนอกบ้านก็เสี่ยงนะท่าน <laughs> อ้าววันนี้4รอบต่อเนื่องนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเราคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วนะขอให้รอดนะรอบนี้นะขอให้รอดนะ ขอให้รอดรอบที่4หรือรอบที่5ผมจำไม่ได้นะ ก็เอาเป็นว่านะครับนะผมคงไม่ไปต่อนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับ4รอบต่อเนื่องนะครับโอเคครับสวัสดีครับท่าน บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ